เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่บาร์ชาแนลนะอีกเช่นเคยนะครับ ก็ EP นี้ก็คง ต้องไปตามที่เคยพูดไว้นะครับ ลุยภารกิจโลกนะครับ ก็ จะไล่แต่ละภารกิจไปเวียดนามก่อนเลยครับอันดับแรก โอ้โหมาถึงยิงเลยครับ กำจัดบัสเตอร์ครับ บัสเตอร์ก็ไอเจ้าตัวที่มัน ถุยน้ำลายอะ สำรวจ map 100% ครับ ตามคอมเมนต์ที่อ่านมาคือเขาบอกว่าไทยดุมากใช่ไหมครับ เดี๋ยวจัดไปครับ ก็แบบไม่กว้างเท่าที่ควรนะ ไล่เคลียร์ให้หมด เปิดศพพวกนี้ก็ อยากได้แค่กระสุนเฉยๆครับ โอเคเข้าบ้านในบ้านต้องเยอะแน่นอนครับ แล้วก็มีผู้รอดชีวิตด้วยเราก็ต้องช่วยเหมือนเดิมนะครับ เราเจอแทงเกอร์เวล4ชิวๆครับ easy easy โอเคผู้รอดชีวิต1ราย อาหารกระป๋องพวกนี้ไม่เท่าไหร่นะครับ บรรลุเป้าหมายคอลเลกชัน อันเนี้ยเป็นไปได้ก็ให้ทำให้มันสำเร็จเยอะๆนะครับเพราะว่ามันบวกเป็นบัฟติดตัวครับทั้งทีมเลย โอเค เขาบอกว่ามันมีบอสล่วงมาจากฟ้าด้วยนี่ดีประเด็นน่ะ ไม่รู้ว่าบอสเวลอะไร สูงสุดของเกมก็คงจะเป็นเวล8นะครับก็เอามาเลยก็ได้นะครับบอสเวล8ฮอเวล8เราก็ไปพะมาแล้วเราไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นนะครับตอนนี้ลุยครับอ้าวไม่มีอะไรให้ ไม่เปลี่ยนฟอร์มละลุยอย่างเดียวครับ ไม่ค้นเราก็ได้มั้งเนี่ย แต่ว่าก็อยากได้ของแต่มัน เสียเวลาตอนค้นน่ะ เคลียร์บ้านมาแล้วเรียบร้อย เรียบร้อยโอเคไป อีก4คนนะครับ 14% แล้วอ่ะโคตรเร็วเลย แมปมันเล็กเนาะต้องเข้าใจ เอ้าสำรวจยังไม่หมดช่างมันเถอะ ไปครับโอ้โหตันแล้วลงข้างล่างต่อ อยากได้ ของทำอาวุธม่วงอีกเยอะๆตอนนี้อยากทำ sniper ใหม่มากเลยแล้วก็ ทำลูกซองให้บากิล่าใหม่ ลูกซองนี้ง่อยเกินไปครับ ก็ไม่ได้ไม่ดีนะแต่ว่ามันไม่ใช่ปืนที่เราอยากใช้อ่ะครับ <laughs> เดี๋ยวผมเคลียร์ภารกิจโลกอีกสักหน่อยเดี๋ยว กลับไปย้ำแค้นกับ ราชาไวเดอร์ครับตอนนี้ผมได้ trick การสู้มันมาแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังมีอาจมีร่วงบ้างแหละก็มันธรรมดาแหละ แต่ว่า รู้สึกว่าจะไม่ย่ำแย่เหมือนคราวที่แล้ว โอเค เดี๋ยวสำรวจข้างนอกก่อนนะครับเดี๋ยวในบ้านมันของตายอยู่แล้วแหละมันก็มีคนมีอะไรให้ช่วยสำเร็จภารกิจแน่นอนครับแต่ว่า ข้างนอกมันกว้างไปนิดนึงนะครับตอนนี้ โอเค ส่วนผู้ไม่รอดชีวิตผมก็ไม่ค้นของแล้วนะครับมัน ไม่น่ามีอะไรให้ ไปเคลียร์ Tanker นะครับ Tanker Blaster แล้วก็ ผู้รอดชีวิต สำรวจข้างนอกนะครับ เอ้าลุย โอเคนะครับเราจะกลับมาสำรวจที่บ้านนะครับเราเปิดแผนที่ไปพอสมควรแล้วนะ ใช่บ้านชุดนี้ไหมวะ เอ้าใช่ หลังนี้ โอเค โอ้เยอะจัด แบบนี้ดิต้องยิงให้มันนำแบบนี้เลย โอเคให้อะไรก็เอาแล้ววะ ของมันจำเป็นทุกชิ้นครับในการอัปเกรดฐานนั่นนี่ โหช็อกโกแลตอันเนี้ยไม่อยากได้ เดินผ่านแล้วค้นสักหน่อยแล้วกัน โอเคบ้านหลังนี้เคลียร์ครับ เดินไปต่อครับยาวๆอัพก่อน ดูแผนที่ก่อนนะครับอีกนิดนึงโอ้โหเราได้ครึ่งเดียวเอง ผมว่าผมเปิดไปเยอะแล้วนะ อีก13ตัวนะครับภารกิจกำจัด Blaster ทำไมผมรู้สึกว่าตัว ทีมผมมันเดินช้าวะทั้งที่ผมก็ทำรองเท้าแบบ สีน้ำเงินเลเวลสูงเลเวลสูงสุด เยอะแยะแล้วนะ คิดไปเองหรือเปล่าหรือว่ามันช้าจริงๆวะผมว่ามันช้านะทุกคน ใช่ไหม โอ้บ้านสองหลัง ภารกิจเสร็จสิ้น1อันนะครับคือกำจัดแทงเกอร์ โอเคเราจะไปช่วยผู้รอดชีวิตนะครับ อีก2คน Blaster ก็ใกล้จะจบแล้วนะครับอีก9แทงเกอร์เรียบร้อยโอ้โห Blaster ในนี้เยอะมาก โอเคผู้รอดชีวิตอีก1คนนะครับ Blaster อีก4ตัว ส่วนประกอบจำเป็น โอเคเลเวลขึ้นอัพก่อน ไปด้วยไปด้วยไปด้วยเอาออกไปเร็วจังอะ Blaster อีก4ตัวยิงไหนก็ได้มั้งเนี่ยเดิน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  เปิดแผนที่ไปในตัวเลยแล้วกัน เดี๋ยวก็เจอมัน อ้าวทีต้องการหาตัวแล้วไม่เจอนะ อยู่ไหนเนี่ย ยังอีกเยอะเลย แมปมืดทึก เชียร์วิ่งไป ต้องเจอสิ แถวนี้แหละ มันกระจายอยู่ตามแมป ไอ้ Blaster เนี่ย นี่ไง อีก2ตัวเอง อ๋อเจอแต่ไอ้เนี่ย runner โอ้สุดแล้ว ไม่อยากเข้าบ้านอ่ะขี้เกียจเข้าแล้วอ่ะ เข้าไปให้จบซะ ในนี้แหละอ้าวหนึ่งตัวเอาไม่ใช่หนึ่ง อีกตัวเดียวเอาเรียบร้อยเคลียร์ โอเคครับกลับ ทางครับเราไปลุยประเทศอื่นต่อ คนช่วยหมดแล้วครับไม่สนแล้ว ลุยประเทศอื่นต่อครับ เอาภารกิจ 100% ก็พอนะครับ สำหรับผม จะไม่สำรวจไม่อะไรเพราะว่ามันเป็น แมปเวล4แล้วครับมันเวลน้อยแล้ว ถ้าเป็นเวลสัก7เวล8โอเคผมจะไล่สำรวจไล่เปิดทุกหีบทุกอะไรอยู่เพราะว่ามันก็มีโอกาสเจอปืนม่วงและอุปกรณ์ ทำปืนม่วงนะครับ ก็เลยจะต้อง ค้นนิดนึง โอเคเราเดินกลับไปที่ลานจอดฮอนะครับ ลานจอดฮออยู่ไหนแล้วทีนี้ ซ้ายขวาซ้ายขวา เดี๋ยวดูก่อนหลงทางโอเคลงไปเรื่อยๆ แต่ก็อยากเปิดแมปให้ใสๆนะครับ โอเคกลับฐานกันเถอะ ชึบ เอากลับไปที่ฐานหรือไม่ทำไมถามเงี้ยก็ 100% แล้วอะ รับของครับผมนี่เยอะแยะเลย โอเคครับ พบกันใหม่ประเทศหน้า ผมลืมอัพรถถังกับฮอเลยว่ะ โอ้ดิ โอ้ไม่ได้แล้วแบบนี้เดี๋ยวก่อนนะ ดูนี่ก่อนขาดอะไรโอ้ขาดเยอะแยะมากมายไก่กอง อันนี้ล่ะ ขาดอีกนี่นิดเดียวเองเดี๋ยวทำนี้ก่อนก็ดี โอเคครับก็สำหรับประเทศเวียดนาม ก็คงมีแต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ประเทศหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ